สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับสวัสดีครับ เอาแค่กำลังใจนี่ก็ น้ำตาไหลล่ะ มาเดียว
สูงกับสูงคนวันที่เราไปนอมมอน
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เอาคือบอกมาให้ล่ะ
นี่ ข้าง อาเลยลูก
ก็มาก็ได้หลายแต่ว่า
โอ้ยน้ำตาไหลเลย
เอาใส่คอส่งคือให้มันคือ
โอ้บ้านแรกได้หลายคนนี่นะ ก็ออกว่าเน่าในไข่นะ
จะให้
ไข่โลดเลยว่า
ดีใจหลายอย่าให้เด้อ
ดีใจหลายไข่โลดแล้ว ยังไม่ได้ปลาใสยังไม่ได้หาเสียงเลยตื้นตันใจหลายนะ
นั่นละดีแล้ว
โอ้ยดีใจหลายขอบคุณขอบคุณพ่อแม่นะครับ
โอ้ได้หลายเลยจะได้เป็นอีหลีละวะบัดนี้แล้วจะไปมัดไหมเราได้ล่ะ เอาให้ได้เอาให้ได้
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ถ่ายรูปด้วยช่างภาพ
เอาถ่ายถ่าย
น้องแหวนถ่ายเป็น
น้ำเลยโทรศัพท์
ที่ได้บอกทีเดียว ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณ
คนรอได้ไหม
โอ้ VIP เนาะ ขอบคุณในความรักความเมตตานะครับวันนี้อบอุ่นนะอ้อมก่อนต้องขออนุญาตบ้างก่อนเนาะกระสันที่บอกว่าได้ ความดันขึ้นเลยก่อน
แกมันจะเครื่องแม่เราหันใจไม่ยิ้ม
ก็หายใจบ่ออก
ยัน หลายคน ฮ้อน ไม่กอดได้วันนี้ กอดน้องให้ กอดน้องได้ไหมกอดอ้าย
กอดเนี่ยแต่หลังไปแล้วกอดก็ได้
กอดอ้ายนี่
ผมดีใจหลายนะครับเห็นพ่อแม่พี่น้องมากที่ดีเนาะผมกับ ลุงได้ว่านหวานในสวนนะครับต้นบ้านกระจวนนะครับ มีความตั้งใจมีโครงการในการพัฒนาบ้านเกิดนะครับ หนองบัวระเวก็เคยมีสสของเขาจักเทียนะครับ ผมก็ได้อาสานะครับ เพราะว่าพรรคไทยสร้างไทยเนี่ยเพิ่งแยกออกมาจาก พรรคเพื่อไทยนะครับ โดยคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์หัวหน้าพรรคนะครับ เราก็เป็นลูกอีสานหลานย่าโมนะครับวันนี้เป็นดีเบตอยู่โคราชนะครับ อุดมการณ์ตรงกันนะครับว่าการทำพรรคการเมืองนะครับภาคอีสานต้องมีพรรคการเมืองเป็นของเจ้าของนะครับ เป็นพรรคที่ให้ ให้ความสำคัญกับคนอีสานนะครับนำโดยคุณหญิงเราก็เป็นคนเก่งนะครับผมก็เดินตามเรามา2 ปีแล้วนะครับแล้วก็พี่ต่อพงเกษานะครับในฐานะนักการเมืองนะครับผมก็ลงพื้นที่มา2 ปีพ่อแม่พี่น้องก็เห็นผมไหมครับ
บ่
ไหนใครเคยเห็นบ้างยกมือหน่อยครับ
โอ้เจียวจะบ่เคยเห็น
ผมมางานบุญมางานศพมางานขึ้นบ้านใหม่นะครับ
มาอยู่หลังจำบ่ได้ จำบ่ได้
จำได้บ่จำผมบ่ได้ว่าเป็นหยังแต่ว่าผมเบอร์หยังครับ
จำได้อยู่ เบอร์6
ก็กลับบ้านเลยจำเบอร์แล้วกลับบ้านได้แล้ว เบอร์6พรรคอะไรครับ
สร้างไทย
ไทยสร้างไทยมันมา
ไทยสร้างไทย
ไทยสร้างไทยเนาะ นะครับ
จำอยู่แท้ๆเลย
นโยบายของพรรคไทยสร้างไทยนี่เพิ่นดีนะครับดีกับพี่กับน้องนะครับโดยเฉพาะนโยบายบำนาญประชาชนเดือนละ 3,000 บาทนะครับเพราะว่าเขยฝรั่งเพิ่นมาเที่ยวบ้านเฮาเพิ่นมีบำนาญมันบ่ข้าราชการเพิ่นก็มีบำนาญบัตรประชาชนคนบ้านเฮานี่บ่มีบำนาญนะครับมีแต่เบี้ยผู้สูงอายุ600 700 800นะครับ ตอนนี้พรรคไทยสร้างไทยเราก็ทำงานยื่นกฎหมายร่างพระราชบัญญัติสวัสดิการผู้สูงอายุแห่งชาติเป็นสั้นว่าบำนาญประชาชนเดือนละ 3,000 นะครับตอนนี้ยื่นต่อประธานชวนไปแล้วแต่สภาเพิ่นยุบสภาไปก่อนนะครับพอเพิ่นยุบสภาแล้วก็ กฎหมายก็ไปจออยู่สภาเราทำงานก่อนที่เราจะมีสสนะครับพรรคไทยสร้างไทยนะครับ พอเขายื่นกฎหมายไปแล้วขาดที่ยังครับขาดสสไปยกมือเพื่อให้ผ่านร่างกฎหมายนะครับพอกฎหมายมันผ่านปุ๊บสิ่งที่เขาจะได้คือว่าผู้เฒ่าผู้สูงอายุก็จะได้เงินเดือนเดือนละ 3,000 บาทเอาวะครับพี่น้อง
อ้าว
จะเอาให้จังไหน
กา
กาเบอร์6เนาะ
เบอร์6
โอ้ยดีใจกลับบ้านได้แล้วเนี่ยเรียบร้อย ตบมือให้หน่อยครับชาวตบมือให้หน่อยครับ นี่ ก็ การที่จะมีสส คนละเหวคนแรกนะครับการต้องขอ ความเห็นอกเห็นใจ ครับพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮานะครับว่า ถ้ากาเบอร์6กันเบิดหนองบัวระเวเนี่ยชนะนะครับเพราะว่าเขามีแต่สสจัตุรัสสสบำเหน็จนะครับสส เทพสถิตนะครับมีจะเทียบสสคนหนองบัวระเว
บ่
เทียนี่เนาะ
แค่นี้ละ
เทียนี่มีแท้ๆนะครับกาเบอร์อะไรนะครับ
เบอร์6
เบอร์6เบอร์6เบอร์6เอาทีมงานเก็บของกลับบ้านได้จำเบอร์ได้แล้ว
ว่าจำง่ายอยู่
เอาจากน้อยนะอีกจากน้อยนะ
จำง่ายอยู่
อ่ะมาฟังนโยบายต่อนะครับหลังจากเทศบำนาญประชาชนเขายื่นกฎหมายไปแล้วนะครับก็ยังมีจดหมายไอ้อื่นๆอีกครับค่าตอบแทนอสมเดือนละ 2,500 เพราะอสมเป็นงานหนักนะครับในช่วงโควิดแล้วก็การยกเลิกจับใบดำใบแดงนะครับเพราะว่าอยากให้เป็นทหารมืออาชีพนะครับลูกหลานเขาเข้าไปเนี่ยเขาที่ได้เป็นได้เรียนต่อได้พัฒนาสายอาชีพทหารนะครับ ส่วนนโยบายที่สำคัญที่บอกสู่ฟังก็คือนโยบายเรื่องหวยบำเหน็จนะครับหวยบำเหน็จดีจังไหนหวยบำเหน็จพ่อแม่ซื้อหวยทุกงวดบ่ครับ มีใครถือหวยแน่ ผู้ใดถึงหวยกินนะครับ โอ้เพียบนะครับ
บ่ได้ซื้อน้ำมูแล้วบ่บอกดอก
ถ้าถือหวยกินนะครับ ถ้าเราทำนโยบายหัวบำเหน็จนะครับ เราก็จะได้เงินสะสม
กินมากิน ฉันมาซื้อฉันก็บ่ได้เสีย
15 ปี 20 ปีเราก็ได้เงินคืนถือฉลากเหมือนในฉลากธกสเนี่ยนะครับ ได้หลายกว่าเงินเดือนนะครับ เพราะว่าคุณหญิงเพิ่นก็เล็งเห็นว่า
บ่ได้ซื้อบ่ซื้อ
ผู้เฒ่าผู้แก่นะครับสวของพรรคไทยสร้างไทยของบ้านเฮานี่ของพรรคไทยสร้างไทยนี่จะต้องเป็นสวที่สวยวันสวยคืนสุขภาพดีนะครับ
เขาบ่ซื้อเลขเขา เช้าตะโดนแล้ว อีแม่นดอก ลูกสาวมันเล่นหลาย
ก็เลยเห็นนโยบายที่จะดูแลตั้งแต่เกิด
เดี๋ยวละหมื่นแล้ว บ่เอา
จน สูงอายุนะครับจนแก่นะครับเกิดจนแก่แล้วท่านต่อ
มันมามันเสียเลขมันก็เล่น
ก็เลยคิดบำนาญประชาชนมากคิดเรื่องหวยบำเหน็จมากนะครับ เพื่อให้พอดูแลพี่น้องบ้านเฮานะครับให้มันครบทุกอายุแล้วก็เราทำกองทุนนะครับเครดิตเพื่อประชาชนนะครับตั้งแต่การกู้เงินตั้งแต่ 5,000 บาทถึง 50,000 บาทนะครับ
คนแม่
เพื่อที่จะให้พ่อแม่พี่น้องได้มีเงินกองทุนเพื่อจะยืมนะครับ ก็ ฝากไว้ว่าขอบคุณครับเริ่มหิวน้ำแล้วเริ่มหิวเข่าแล้วมือสั่น <laughs> เริ่มหิวเข่าแล้วอยากพ่อแม่พี่น้องหิวเข่านะครับกองทุ
เดี๋ยวเขาว่าเรา
นคนตัวเล็กของเรานะครับเราก็จะ สามารถที่จะกู้เงินนะครับเพื่อจะไปใช้หนี้นอกระบบนะครับเพราะว่าเฮ็ดหลายเฮ็ดไทยเฮ็ดหน้าหลายตอนนี้ ก็เป็นหนี้หลายขึ้นแม่นบ่ครับ เพราะฉะนั้นเขาจะต้องหาเงินทุนที่ดอกเบี้ยถูกนะครับแล้วเรื่องนี้เรื่องสำคัญคือเรื่องโฉนดที่ดินนะครับโฉนดที่ดินเนี่ยจากสค1จากสปกนะครับเขาต้องเปลี่ยนเป็นโฉนดนะส3นะครับนี่เป็นนโยบายหลักที่จะต้องผลักดันให้เกิดนะครับโดยเฉพาะพื้นที่หนองบัวระเวของเรานะครับซึ่งมีปัญหาเรื่องที่ดินซับซ้อนเป็นจำนวนมากนะครับ ผมก็เลยอาสามาเป็นตัวแทนนะครับโดยเฉพาะปัญหาของบ้านวังไอจีดและก็ละแวกนี้คือเรื่องน้ำสะอาดนะครับต้องเพียงพอใส่นะครับก็ต้องผลักดันนโยบายผ่านทางท้องถิ่นและก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับและการเรื่องถนนหนทางนะครับมันต้องมีคนผลักดันมีคนดึงงบประมาณมีคนรายงานปัญหาต่อทางสภานะครับ อยากได้บ่สสคนละเวไปรายงานต่อสภาว่าเนี่ยถนนบ้านนี้นะครับต้องได้รับการซ่อมแซมให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาดูแลอยากได้บ่ครับ
อยากได้
อยากได้ขอเสียงตบมือเนี่ย นะครับ เนี่ยดีใจหลายนะครับตื้นตันใจมือสั่นเลยนะ มีผู้ใดอยากจะฝากปัญหาฝากคำถามอย่างบ่ครับลูกหลานมากรับฟังโดยตัวเองอยากได้นโยบายอย่างเชิญเลยครับ
อันอยากได้ไฟอันที่ว่าอันแม่ทางเขาบ้านที่รถตำกันนั่นแหละ
อ๋อเมื่อนั้น
มีสัญญาณว่าไทยมีทางเลี้ยวนะตรงนี้ยังสิแม่
โอ้ มีตัวแทนอบตอยู่หรือเปล่าครับเนี่ยอบตทำได้เลยเมื่อนั่นนะครับ
เนี่ย แม่นนี่ล่ะ
เมื่อนั่นนี่เกิดอุบัติเหตุรถนะไอ้รถเก๋งเนาะ
จ้า
ส้นนักเรียนนะครับผมเรียกเขามาพอดีนะครับ
ก็นี่แหละร้านผู้นี้ร้านผู้นี้ละ แล้วถามเขาเขาว่านิสัยทัศน์ไม่ดีมองไม่เห็นเขาว่า แล้วบ่มีไฟสัญญาณเตือนอย่างเลย หลานผู้นี้ เอออยากให้มีไฟแม่
สามป้ายสามแยกไอ้ที่เลี้ยวก็บ่มี
ครับผม
ที่ไล่หลายบ้านเขาอ่ะ
ที่ไล่วะ
ครับ
ที่ไล่เพราะอย่างนี้
ไล่ย้อนยังบ่รู้ ที่ไล่อย่างเดียว
ผมก็หลังจากผมทราบปัญหาเมื่อนั้นนะครับลงไปซอยน้องก็โทรหาทั้งทีมอบตนะครับนายกเตือนใจแล้วก็ไว้เนี่ยส่งทีมงานมาผมก็ลงไปช่วยนะครับ ลงไปช่วยกับอาจารย์ต้นกับทีมงานนะครับ ลงไปซอยน้องไปโรงพยาบาลค่อยติดตามตลอดถามสารวัตรนะครับผู้กองที่เจ้าของคดีว่าก็มีการเยียวยาอย่างเรียบร้อยนะครับมาเบิ่งน้องอยู่โรงเรียนนะครับทั้งโรงเรียนก็มาดูเนาะ
บ่มีดอกบ่ทันเยียวยา
ยังไม่เห็นเลยครับ
ยังบ่ทันได้แล้วเลี้ยงแล้วเล้าอยู่
อ๋อ
นิ่งกันไปนิ่งกันมาได้ฟ้องเอาตัว
ระวังประกันมาครับ
แม่น
แต่เมื่อนั้นน่ะเดี๋ยวลงไปซอยน้องไปโรงพยาบาลนะครับ เรื่องความปลอดภัยทางถนนเนี่ยเกิดอุบัติเหตุประจำนะครับ12 25นะครับ
มีไฟหลาย
ผมเป็นคนทำหนังสือแจ้งศูนย์ดำรงธรรมแจ้งผู้ว่านะครับก่อนหน้านี้ดีขึ้นนิดนึงแล้วก็ ติดต่อไปทางรุ่นพี่ซึ่งเป็นทางกรมทางนะครับ ก็ค่อยๆตามทีละเรื่องละเรื่องนะครับเพราะว่าปัญหาอะไรตอนนี้แล้วก็ใส่ความสามารถส่วนตัวในการติดตามปัญหาแก้ไขปัญหานะครับเพราะว่ายังไม่มีตำแหน่งอีหยังนะครับ หน้าที่ของสสคือว่าตอนที่เพิ่นเฮ็ดประชาวิจารณ์นะครับตอนเฮ็ดประชาวิจารณ์สสหรือว่าคนในท้องที่เนี่ยต้องไปออกความเห็นไปเพิ่มเติมข้อมูลว่าควรที่เฮ็ดจุดกลับรถหม่องใดควรที่เฮ็ดความปลอดภัยทางถนนหม่องใดนะครับเพื่อให้มันดีที่สุดสำหรับพี่น้องบ้านเฮานะครับ ผมก็พอดีสสผมก็มีความรู้ทางด้านวิศวกรรมนะครับแต่จบวิศวกรรมโยธาอยู่มหาลัยขอนแก่นจบปริญญาโทอยู่มหาลัยรามคำแหงนะครับแต่มีธุรกิจยังที่เป็นกรที่ปรึกษามีความเชี่ยวชาญเรื่องแหล่งน้ำนะครับ กับมีความตั้งใจที่เขามาแก้ปัญหาต่างๆนะครับเพื่อให้พี่น้องบ้านเฮาได้อยู่ดีกินดีนะครับปัญหาต่างๆมารับฟังด้วยตัวเองนะครับผมแจ้งทางกรมทางไปแล้วนะครับว่าเรื่อง ที่จุดสามแยกจุดอันตรายนะครับล้อถนนบรรทิตแล้วนะครับค่อยๆเติมทีละเรื่องละเรื่องตอนนี้ยังไม่มีตำแหน่งอย่างกับเฮ็ดงานเพื่อสังคมไปตลอด2 ปีที่ผ่านมานี่ก็อยู่ในพื้นที่ตลอดนะครับ มีเรื่องอย่างอีกบอนึงความปลอดภัยทางถนนแล้วเรื่องน้ำกินน้ำใส่เป็นยังไงครับ
น้ำใส่
น้ำบ้านบางไอจีไม่สะอาด
ซักผ้ากับบ่ขาว
โอ้ยท่านอบตอยู่ใส่นะท่านอบต
มาเขาก็บ่ได้
มาเข่าก็ไม่ได้นะครับ
น้ำไงเนาะ
ตลาดยางกับว่ามีโอ้ลาดยางกับมีตะลุกลองกระทะเนี่ย
ลาดยางกับผมมีงบเป็นบ่เห็น
บ่มีได้ออกซอยกันให้บ้านให้เบี้ยงได้ซอยกัน
โอ้ย
ผมช่วยกันเด็ก
เอาไปหาเสียงบ่มันก็ว่าจังซี่ล่ะ
แม่นบ่ ผมเห็นไอ้หจก ผมเห็นหจกหนึ่งคนมาเฮ็ดให้ หน้าตาคือผมนี่แหละ
ขนม
คนมาหยอดหลุมขนมให้ นะครับ ก็เห็นความร่วมใจร่วมมือร่วมแรงของพี่น้องไปเฮ็ดสองถนนซอยกันแต่มันก็ได้เบื้องต้นเนาะมันต้องจัดสรรงบประมาณจึงตรงนี้สสคนบ้านเท่าผลักดันกฎหมายนะครับไปตามเรื่องนะครับว่าให้งบประมาณให้โครงการใดมันลงตรงไหนนะครับ รับทราบปัญหาครับมีโอกาสที่ได้ผลักดันตรงนี้นะครับเรื่องถนนเรื่องน้ำสะอาดเนาะน้ำเรื่องแหล่งน้ำมันก็ต้องมีประปาหมู่บ้านที่มันเพียงพอมันบอกแหล่งน้ำมีน้ำบางคอยอะไรก่อน บางนางคอยงามงามเนี่ยถ่ายรูปว่างามงามผมเห็น
แต่นี่แห้งแห้ง
วันนี้แห้งแห้งอยากมันต้องมีฝายวะมันจะเป็นต้องมีฝายทดน้ำบ่พอ
ได้ไปนอนได้ไปนอนใต้สะพานเห็นเสียๆอยู่หั่นล่ะ
ขออยากนั่งเลย
เอาดังจังได้
อ๋อนั่งก็ได้ว่าเดี๋ยวเห็นว่าเดี๋ยวว่าเห็นข้างหลังกันวะ
บ่ได้เห็นมันเลยข้างหลัง
นั่งจังได
ครับ ก็ นั่งคุยกัน
เมื่อยบ่ได้เมื่อยบ่ได้สู้
ไว้ว่าได้ต้องสู้อย่างเดียวเนาะโอ้ขอบคุณแม่โอ้ยตั้งใจสู้
จ้า สู้เลย
คันๆแล้วว่าโอ้หายใจก็อยาก
ก็
ขาเจ้าของเนาะ
ต้องสู้ถึงจะชนะ
ต้อง
แม่น
พัฒนาแหล่งน้ำพัฒนาหม่องท่องเที่ยวนะครับสร้างฝายกักเก็บน้ำมันบ่จังสี่บ่
จ้า
บ้านถ้ามันค่อยไปได้ต้องการสถานีสูบน้ำบ่
อยากได้แต่ละที่หนึ่งเลยล่ะสารานี้ถูกน้ำ
สถานีสูบน้ำนี่มันจำเป็นเนี่ยต้องมีนะครับเพราะว่าตอนนี้สูบด้วยพลังงานแสงอาทิตย์อยู่เนาะมันบ่ครับโซลาร์เซลล์มันบ่ครับ
จ้า เมื่อใดบดมันก็บ่ได้แล้วน้ำอ่ะ
เมื่อใดบนมันก็บ่ได้มันบ่
บ่ได้กินหยังเลยแหง
มันหนามันแดดมันได้สิ
เมื่อใดแดดก็ได้นี่เป็นเรื่องที่นักการเมืองนะครับระดับประเทศต้องมาผลักดันโครงการนะครับผมจึงมารับฟังปัญหาด้วยใจเองนะครับว่าที่ไปผลักดันโครงการไหนนะครับ
จ้า
ได้หลายเรื่องเลยในถนนในแหล่งน้ำน้ำสะอาดนะครับความปลอดภัยทางถนนนะครับ
ต่อไปแหล่งท่องเที่ยวเพราะว่าอยู่เห็น เขื่อนโป่งขุนเพชรค่ะได้เป็นสสก็สิมีอยู่ตัวเทียนเขาบ่ต้องไปเที่ยวดอกมั้งเมืองกาญ
โอ้ตบมือให้หน่อยครับเขื่อนโป่งขุนเพชรนะครับเล่าที่ไปที่มาให้ฟังนะครับ2516วันพญเถิดพญพิษนะครับทีมสำรวจสร้างอุทกวิทยาเข้าพื้นที่นะครับสำรวจล่ำกระจวนล่ำเช่นท่านะครับ ผมก็มาเกิดอยู่บ้านกระจวน2521ตอนนี้อายุ45ปีนะครับก็ได้เข้าไปร่วมสำรวจนะครับในฐานะที่พ่อทำงานชลประทานนะครับบันทึกสถิติแหล่งน้ำนะครับเก็บว่าแหล่งน้ำว่าเป็นลูกเต้าของพ่อใหญ่จูมนี่เป็นหลานของพ่อจูมแก้วแก้วอินนะครับบ้านกระจวนนะครับตั้งแต่รุ่นพ่อใหญ่รอดผมนะจนมาตั้งหมู่บ้านนะครับ แม่นบ่ มาที่นี่การลูกหลานที่นี่แหละครับผมกับเที่ยวไปเที่ยวมากับคุณพ่อพ่อก็สำรวจล่ำน้ำผมก็เป็นช่างสำรวจเป็นนักอุทกวิทยานะครับเป็นวิศวกรโยธานะครับเคยไปทำเขื่อนอินเดียกับอิตาเลียนไทยกับบริษัทอิตาเลียนไทยนะครับ ก็มีความรู้ความเชี่ยวชาญเรื่องแหล่งน้ำเรื่องการบริหารจัดการแหล่งน้ำนะครับ โดยมีบริษัทตัวเองเป็นบริษัทที่ปรึกษานะครับตอนนี้ก็ทำหน้าที่ออกแบบคุมงานก่อสร้างลงแปลงลงมัน อยู่นะครับแล้วก็งานถนนเรื่องงานเขื่อนระบบชลประทานนะครับ ตอนนี้ความรู้นะมีแล้วความตั้งใจมีแล้วนะครับขาดแต่โอกาส พ่อแม่พี่น้องที่ให้โอกาสบ่สสคนละเหวครับ
ให้
ให้เนาะ
จ้า
ให้ เอาว่านเจ้าของก่อนเพราะว่าสร้างเขื่อนแล้วนะครับพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวนะครับแล้วก็พัฒนาการเกษตรมันมีเชื่อมโยงกัน การทำตลาดมันเท้าตลาดกลางมันเท้านะครับ ตอนนี้ได้คุยกับท่านอบตไปแล้วนะครับ ว่าเป็นไปได้บอร่วมกลุ่มกันเปิดตลาดกลางให้ราคามันสูงไปขายตัดราคากันนะครับเป็นบอแมนบอ
แม่น
โอ้ยทำงานตบมือนะครับทีนี้ก็ได้นะครับ เดี๋ยวคุยกับนายกเตือนใจนะครับ ผมก็เป็นหลานนายกเตือนใจเนาะ
อันน้ำที่ว่าเพิ่นปั้นเทียนแล้วมันไหลไปไหลไปมันคือแห้งไปแห้งไปมันคือบ่อังขึ้นมาจากเทียนได้สันดอก
อ๋อ
น้ำมันแห้งไปแห้งไปแต่คือบ่อังขึ้นมาสันเด้
ขออนุญาตตอบคำถามนี่นะครับเขื่อนโป่งเพชรนี่เพิ่นเก็บกักได้50-60%เพราะว่ามีบ้านทำนายหน่อยขวางทางอยู่นะครับมันจะไปเถียมมันจะไปถ่วมโรงเรียนวงเวียน
ได้
ที่นี่ถ้ากักหลายก็จะถ่วมอีกท้ายเขื่อนกับปล่อยไป
บ่มันกัก
ปล่อยหลายๆก็ไปถ่วมบ้านหนองม่วงแน่
บ่มันกักแตะน้ำและกักฮอดปลา
นะครับ การบริหารจัดการน้ำมันต้องเชื่อมโยงกันระหว่างเขื่อนโป่งเพชรนะครับฝายจานจือนะครับและกับแม่น้ำชีนะครับแล้วก็ไปถ่วมเมืองชัยภูมินะครับ
นะ
ไม่แห้งกักไว้แน่ปลาก็ได้แล้วบ่ปล่อยไม้
แล้วก็ปล่อยไม่ให้กินมันวะ
ปีนี้บ่ปล่อยปลามาเลยปีนี้
แล้วหลายแม่ปีนี้บ่มีป่า
บ่มีป่ามาเลยนะครับ
บ่ปล่อยให้ขึ้นมาทั้งนี้บ่ได้กิน
เขื่อนโป่งเพชรก็ต้องมีการพัฒนาเป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะครับ เชื่อมโยงกับระบบการส่งน้ำทางการเกษตรนะครับ
ท่าน
เพื่อที่จะให้เกิดการหมุนเวียนของธุรกิจคนมาท่องเที่ยวตอนนี้เพิ่นกำลังเฮ็ดหาดทรายเทียมอยู่ครับ
กักไว้มันเบิดเลย
พอดีมันเป็นพื้นที่ก่อสร้างเพิ่นเลยยังบ่เปิดให้
กุ้งเคยขึ้นมาก็บ่มี
เขาไปเยี่ยมชมนะครับ พอทำมันแล้วครบวงจรมีคนผลักดันระหว่างการนักการเมืองนักการเมืองท้องถิ่นและก็ระบบไอ้ส่วนราชการที่เป็นอบต
ปลา แข็งที่ขึ้นมาก็บ่มีปลาหยังก็บ่กิน ตักไปเบิด
ที่เป็น
อยากไปสอนกุ้งมันแห้งหมดละติเนาะ
ท้องถิ่นต่างๆอำเภอนะครับ มันก็เชื่อมโยงกันในการบริหารจัดการ
มันบ่มีน้ำดอกอยู่นอนเฝ้าอยู่
ภาพรวมมันดีขึ้นนะครับ
ใต้กระทาน
ตอนนี้มันยังอยู่ในระหว่างการก่อสร้างอยู่นะครับผม
นอนมันเย็นดีๆนะ
ปัญหาเรื่องไรน้ำนี่ก็ทราบมาตลอดนะครับ และก็ซอยผลักดันเข้าไปเยี่ยมชมเข้าไปดูหลายหลายรอบนะครับ ในโครงการเขื่อนโป่งเพชรนะครับ ตบมือให้พ่อเติร์ดนะครับไปมาให้เป็นกำลังใจนะครับ แล้วก็เขามาสำรวจตั้งแต่ นู่นแหละ2000เท่าไหร่วะ2512ครับลำเชียงทานะ ลำเชียงทานะครับแต่ไหลไปฮอดบ้านผมเลยนะ
112 ท่านได้มาอยู่บ้านนี้ซ้ำกัน
จะ มีคำถามอีกบ่อย่างพ่อแม่พี่น้องหิวเข่าแล้วเป็นอย่างที่เดือดเติม
อันจะถามเราหลายเราเมียเรา
บ่
เบิดกับ
ไม่ดอกใจสู่อยู่เมื่อกี้ว่าอย่าง
สู้ตัว ถึงจะชนะต้องสู้ถึงจะชนะ
เอายกมือให้ยกมือยกมือ ยก
จะชนะ
ยกมือให้เลย
โอ้ยจะอายจะอาย
อยากอาย
บอกยกมือก็อยากอายเนาะเฮ้ย
โอ้ยจะอายเนาะต้องสู้ถึงจะชนะเนี่ย
เอาบ่เอาบำนาญประชาชนบ่เดี๋ยวละ 3,000ใครเอายกมือขึ้นนะครับ
เอาตัว
ตบมือนะครับ
เอามันเอาไม่อยากอยากได้ตัวหากินมาท่านใดแหม
เฮ้ย พูดเอาบอย
หวยแม่หวยแม่
หวยบำเหน็จเอาบอยหวยบำเหน็จ
บ่ได้
เอาขอเสียงตบมือหน่อยครับ
โอ้ยอันใดตกในลูกอ่ะ
เอาบอยสสน้องบัวระวีคนแรก
เอา
โอ้ยขอเสียงหน่อยครับ
เอา
กาเบอร์อย่างนอก เบอร์6เบอร์6เบอร์6พั อ้าวขอไทยสร้างไทย3 ครั้งครับไทยสร้างไทยไทยสร้างไทย ไทยสร้างไทยกาเบอร์ยังไม่ได้พรรคไทยสร้างไทย เอากาเบอร์พรรคให้เพิ่นเด้อ เบอร์พรรค32เด้อ เดี๋ยวคุณหญิงเราจะไม่ได้เป็นนายกเด้อ
เนี่ยของดอกไม้ลูกเนี่ย
อ๋อ